ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับหมอกรนะคะ ทันตแพทย์ปณพัฒน์นภปกรณ์นะคะ ที่คลินิกทำฟันนะคะ ในย่านพระรามสองค่ะ พี่หมอกรเป็นอีกหนึ่งคนค่ะ ที่ได้รับประทาน Phytovy Probiotic ตั้งแต่ช่วง focus group ก่อนที่จะ launch สินค้าของคุณหมอสิทธวีนะคะ ไม่ทราบว่าพี่หมอค่ะ ตอนแรกที่กินมีปัญหาก่อนก่อนที่จะกินนะคะมีปัญหาอะไรบ้างยังไงกินแล้วเป็นยังไงบ้างดีขึ้นยังไง
โอเคนะครับผม ก่อนที่ผมจะทาน Phytovy นะครับโปรไบโอติกตัวนี้นะครับ
ค่ะ
ผมมีปัญหาเรื่องของสุขภาพนะครับ เป็นคนที่เจ็บป่วยบ่อยนะครับ ทานยาฆ่าเชื้อบ่อยมากนะครับ ก็ทำให้จุลินทรีย์นะฮะในลำไส้นะครับตาย หรือมีจำนวนที่น้อยลงนะครับทำให้ระบบการขับถ่ายเนี่ยแย่นะครับ ทุกครั้งที่มีการทานอาหารปุ๊บก็เข้าห้องน้ำเลยนะครับ แล้วก็ถ่ายแข็ง
กินปุ๊บออกปั๊บ
กินปุ๊บออกปั๊บนะครับ
เปลืองค่ะ
แล้วก็ถ่ายแข็งมากนะครับพร้อมกับมีลมนะฮะในลำไส้
อืม ผายลม
ผายลมนะฮะตลอดทั้งวัน
โอ
รู้สึกว่ารำคาญตัวเองมากๆนะครับ
้ ใช่คนข้างๆก็น่ารำคาญด้วยนะคะเนี่ย
ใช่ครับผมนะฮะก็เลยพอเจอสินค้าตัวไฟโต Phytovy Probiotic ตัวนี้นะครับ เป็นหนึ่งใน focus group นะครับที่ลองใช้สินค้านะครับ สิบสี่ วันนะครับ
อืม
กินไปสัก สาม วันแรกรู้สึกว่าอาการ นะฮะ ผายลมในท้องเริ่มลดน้อยลงนะฮะการขับถ่ายดีขึ้น
อืม อืม
นะขับถ่ายดีขึ้นนะขับถ่ายไม่ปกติทานแล้วทานข้าวแล้วนะไม่จำเป็นต้องเข้าห้องน้ำเลย
อ้าว
นะครับ ก็ปกติจะเข้าห้องน้ำนะวันหนึ่งประมาณ สามถึงสี่ รอบ
เพราะเรากินอาหารสามมื้อ
ถูกต้องนะครับ แต่พอทานนะฮะตัวนี้เข้าไปเชื่อไหมว่าเข้าห้องน้ำเหลือแค่วันละสองรอบ
วันละสองรอบ
วันละสองรอบ
แล้วก็ถ่ายปกติด้วย
ถ่ายปกติถ่ายนิ่มนะฮะไม่ไม่แข็งเหมือนแต่ก่อน
อ๋อถ่ายทุกวันด้วย
นะครับไม่ ถ่ายทุกวันไม่ไม่แข็งเหมือนแต่ก่อนนะฮะเรารู้สึกว่าอาการภูมิแพ้ก็ดีขึ้น ดีขึ้นด้วย
อืม
นะครับ
อาการภูมิแพ้ดีด้วย
ใช่ครับ เพราะถ้าระบบลำไส้เราดีนะครับ อาการภูมิแพ้นะครับของเสียในลำไส้เราน้อยลงนะฮะอาการภูมิแพ้ก็ดีขึ้นเป็นเรื่องปกติครับผม
อืม
นะฮะ
ค่ะ
ก็ตัวนี้ก็ถือว่า ดีดีมากๆนะฮะดีมากๆอีกตัวหนึ่งนะครับ
แล้วรสชาติเป็นยังไงบ้างคะพี่หมอเนี้ยมันเหมือนยาไหมมันแบบโอ้กินยากไหมคะพี่หมอคะ
รสชาติตัวนี้นะครับทานไม่ยากครับฉีกซองแล้วเทเข้าปากนะครับออกอมเปรี้ยวๆหวานๆเล็กน้อยนะครับผม ซึ่งมีจุลินทรีย์ตัวบาซิลลัสถึง สองหมื่น นะถึง สองหมื่น หน่วยด้วยด้วยกันนะครับ ถือว่าเป็นอาหารเสริมที่ดีมากๆนะฮะที่ช่วยลำไส้ได้ดีมากๆนะครับ เพราะงั้นอยากนะฮะเชิญชวนนะฮะเพื่อนๆที่มีปัญหา ด้านลำไส้นะฮะลองมาทดสอบนะฮะทดลองกับนะฮะ Phytovy Probiotic ตัวนี้ดูนะครับผม
แล้วตอนที่พี่หมอกินแล้วอาการดีขึ้นนะคะพี่หมอกินยังไงบ้างคะอันนี้
ก็กินแค่วันละซองครับผม
ค่ะ
ตอนนั้นเป็น focus group ได้มาสิบสี่ซองก็กินได้วันละซองก็คือกินสิบสี่วัน
ค่ะ ยี่สิบสี่วันดีขึ้นภายในวันที่สาม
นะ ถูกต้องครับผม
อื
นะ
ม
นะฮะ
ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพที่คล้ายๆกันนะคะ อยากจะให้ลองได้มาทาน Phytovy ตัวโปรไบโอติกนะคะ เพื่อนๆที่ส่งคลิปมาให้เพื่อนๆดูอะค่ะ แนะนำได้เลย ก็ติดต่อหาซื้อได้ทั้งออนไลน์ ออฟไลน์ ทั้งหมดเลย
ครับผม
นะคะ ก็ติดต่อเพื่อนๆที่ส่งคลิปมาให้ได้เลย
ครับผม
ค่ะ
นะโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยินดีแบ่งปันค่ะ